สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมจะพามาตามรอยนะครับ ตามรอยพระนเรศวรนะครับ บูรณะวัดวัดหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่าวัด แม่นางปลื้มนะครับ บูรณะให้กับแม่นางปลื้มเลย ซึ่งเป็นสามัญชนนะครับ เป็นชาวบ้านธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าสภาพวัดตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับ ไปกันเลย เดี๋ยวขอใส่แมสก่อนนะ
เห็นไหมน่ะ มีคนถ่ายให้คนดีนะไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับไป
ไปครับ นี่นะครับ เห็นไหม บูรณะเมื่อ ปีพ.ศ. 2553 นะครับ งบในการบูรณะก็คือ 1,500,000 บาทนะครับ วัดแม่นางปลื้มนะครับ
ไปครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในพระอุโบสถกันเลย ไม่ใช่ขออภัยครับเป็นวิหารนะครับ อันนี้เป็นภายในวิหารนะครับวิหารหลวงปู่ขาวนะครับ นะครับตำนานกล่าวมาว่าวัดแห่งนี้นะครับเป็นวัดที่สมเด็จพระนเรศวรนะครับได้บูรณะขึ้นนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่ามอบนะครับถวายกุศลไม่ใช่ อุทิศนะครับอุทิศให้แก่แม่นางปลื้มนะครับซึ่งเป็นสามัญชนธรรมดานะครับชาวบ้านธรรมดาเดี๋ยวผมพาไปดูประวัตินะครับ
นะครับ อันนี้คือบริเวณรอบๆวิหารนะครับ วิหารหลวงปู่ขาวนะครับ เป็นไงครับ รูปทรงก็คือยังเป็นคงเดิมเอาไว้นะครับ ยังคงเดิมอยู่นะครับ รูปทรง เป็นวัดที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ทรงบูรณะแล้วก็อุทิศบุญกุศลให้แก่แม่นางปลื้มนะครับ พี่เอ็มอันนี้เรียกว่าเจดีย์อะไรนะ เจดีย์สิ่งล้อม
สิ่ง
ดั้งเดิมเลยไหม
ใช่ดั้งเดิมเลย ของเก่า
ประวัติโดยคร่าวหน่อยพี่เอ็มประวัติโดยคร่าว
วัดนี้สมเด็จพระนเรศวรนะครับ
<laughs> ประวัติเลยครับ
มาสร้างเพื่อรำลึกถึงแม่ปลื้มที่ได้มาเจอที่ริมคลอง ที่ริมคูเมือง มีความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์เมื่อเสียชีวิตก็ได้สร้างวัดนี้ขึ้นแล้วก็ตั้งชื่อว่าวัดแม่นางปลื้ม มีสิงล้อม สุโขทัยจะดีช้างล้อม
สุโขทัยช้างล้อม
แต่ทุกที่อยุธยาก็มีนะ
อ่ะฮะ
ที่
สิ่งล้อมนี่เป็นของไทยไหม
ไทยที่สิงห์ก็ของไทยอยู่แล้วช้างก็ของไทย
ไทยเนาะ ถ้าเป็นของ อีกฝั่งหนึ่ง ทรงคล้ายๆกัน
จะไม่ค่อยไม่เหมือนกัน
เนาะแต่จะคล้ายๆใช่ไหมของเขาจะมีไอ้นี่ใหญ่ๆปะ
ไม่ใช่
อันนี้ศาล
ไม่เคยเจอมาก่อน เออ
อันนี้ศาลแม่นางปลื้ม
สร้างสรรค์ไว้ให้ด้วย แนะนำว่าให้เอาไฟแช็กมาด้วยนะครับคุณผู้ชม
ก็ประวัติคร่าวๆก็คือ วัดเนี้ยเป็นวัดที่ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยทรงบูรณะขึ้นแล้วก็อุทิศ บุญกุศลครั้งนี้ให้กับแม่นางปลื้มนะครับ ประวัติของแม่นางปลื้มก็คือเป็นชาวบ้านธรรมดา นะครับ แล้วก็อาศัยอยู่ในบริเวณริมคลองของเมืองพระนครนะครับ ทีนี้
นะครับ ก็คือ
ต่อจากเมื่อกี้นะครับ แม่นางปลื้มเป็น ชาวบ้านคนธรรมดานะครับ ที่อาศัยอยู่ในริมคลองของเมืองพระนครนะครับ เมืองนคร ก็คือวันหนึ่งเนี่ยพระนเรศวรมหาราชเนี่ย ทรงเสด็จมาเขาเรียกว่าเยี่ยมประชาชน แต่ว่ามาแบบพระองค์เดียวนะครับ แล้วก็มาเจอแม่นางปลื้มเนี่ย มาใน เขาเรียกว่า กายเขาเนี่ยเปียกฝนมา แต่ทีนี้ ด้วยบุคลิกของพระนเรศวรเนี่ยเป็นคนที่ เสียงดังนะครับ ตามบุคลิกของชายชาตรีที่เป็นนักรบ นะครับ แม่นางปลื้มก็เลยบอกว่าท่านอย่าเสียงดังไปเดี๋ยวพระเจ้าแผ่นดินได้ยินเนี่ยเขาจะ โกรธโมโหได้อะไรประมาณนี้นะครับ เขาก็เลยพูดขึ้นมาว่า ข้าอยาก ดื่มน้ำจันทน์เพราะว่า ข้าเนี่ยหนาวอยากให้ร่างกายอบอุ่น นะครับ แม่นางปลื้มก็เลยบอกว่าถ้าท่านอยากฉันน้ำจันทน์จริงๆเนี่ยท่านต้องสัญญากับเราก่อนว่าท่านจะไม่บอก นะครับ ไม่บอกให้ใครรู้ เพราะว่าในวันนี้ในวันที่ ท่านเสด็จมาเนี่ยเป็นวันพระนะครับ ซึ่งเขาจะไม่ดื่มน้ำจันทน์กันนะครับ ท่านก็เลยรับปากแล้วก็ แม่นางปลื้มเนี่ยก็เลยหยิบน้ำจันทน์มาให้เสวย แล้วก็ได้ค้าง ที่บ้านแม่นางปลื้มหลังจากนั้นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยก็ ให้ขบวนมารับแม่นางปลื้มเข้าไปในพระราชวังนะครับ หลังจากที่ แม่นางปลื้ม เสียชีวิต พระองค์ท่านก็มาจัดงานศพให้อย่างสมเกียรติ ที่ไหนที่วัดนี้เลยปะหรือ
น่าจะแถวนี้แหละ
ใช่ไหมน่าจะแถวๆนี้นะครับไม่
น่าจะสร้างวัด
นะครับ
เป็นไงครับนี่ก็คือ สถานที่นะครับในอดีตที่ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยทรงบูรณะขึ้นเพื่ออุทิศ บุญกุศลให้แก่แม่นางปลื้มนะครับ
ครับสำหรับวัดแม่นางปลื้มนะครับ ที่ผมพามาตามรอยอดีตของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กันเลยครับ สวัสดีครับ